A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca.
สวัสดีกันด้วยนะครับมาพบกับรายการ NewGamer นะครับวันนี้นะครับ เอ้ยพูดผิด NewGamer หรือ New คุงนั่นเองนะวันนี้นะครับเราจะมาสอนซื้อเกม Minecraft จากเว็บจากร้าน KeyTrue ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วย KeyTrue Shop นะครับ ไม่รู้จะอ่านถูกหรืออ่านผิดก็ไม่รู้นะครับขออภัยด้วยนะครับ นะครับอาจจะมีเสียงเมาส์นะครับหรือเสียงคีย์บอร์ดนะครับเพราะว่าไมค์แม่งเจ๊งนะครับเลยใช้ไมค์คอมแต่ไมค์คอมก็มันรับแบบได้เชี่ยเกินนะครับแม่งรับทุกอย่างอ่ะ ดีนะเสียงพัดลมแม่งไม่รับอาจจะรับก็ได้ นะฮะ <coughs> โอ๊ย นะครับวิธีการซื้อนะครับแล้วก็นี่ครับไมค์ครับ โอน600 960 TrueMoney 1,100นะถูกกว่าร้านของพิธาทแท็กนะครับ เกมมากมายเกม Steam Origin Uplay ครับและ Uplay ณปัจจุบันเขาก็ไม่มีสินค้าครับของ Uplay นะ วิธีการซื้อนะครับ 1,100ไปครับ TrueMoney 1ใบ3ใบ 1,000นะครับ เกมที่ได้รับนะครับ มาครับควยแรงมึงก็ไปไม่รู้นะครับ กูกด Caps Lock ทำไมวะเนี่ยโอ้เลข14หลักก็ดีครับใส่ไปมั่วครับ14หลักครับ อีเมลก็รับก็มั่วครับชื่อ Facebook มึงชื่ออะไรอะฮะก็สมมติก็มทมทมทเนี่ย โอเคครับพอเราไม่เสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็ รอไปเรื่อยๆครับถามพ่อมึงทำ3ครั้งด้วยกันนะครับ ใบแรก 1,000 นะครับใบที่2 50ใบที่3 50นะครับแล้วก็กดเติมเงินไปเลยนะครับ เติมแล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งกากบาทเติมให้เลข 1,000 มันขึ้นนะครับ ให้เลขมันขึ้นที่เราเติมเนาะพอเติมเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ไปประกาศที่ นี่ครับร้านขายเกมนะครับได้ชัวร์นะครับ เราต้องเขียนว่า น้องไอซ์นะคะแล้วต้องเขียนว่าชำระเกม ชำหาไม่เจอชำระเกม แจ้งสิไอสัตว์ลืมแจ้งชำระเกม Minecraft ถ้าเป็นเสียงคีย์บอร์ดขออภัยด้วยครับ Minecraft นะครับ1,000 บวก50บวก50นะครับเท่ากับ 1,100นะครับแล้วก็ทูนะครับเติมทูไปด้วยนะครับ และต่อไปก็อีเมลครับ e ตัว e เขียนไงวะ เอ้า เชี่ยถู ไอ้แค่ที่จะบังนี่ อีเมล M M A I L อีเมลก็ ของพวกคุณนะครับ สมมติอีเมลนี่ผมก็อันนี้ครับ นะครับ ไอ้เชี่ยถูกแล้วดีกว่า @gm g Caps Lock หาพ่อ gmail.com นะครับ นี่ครับ กดแจ้งชำระไปปุ๊บ คือกูกดไปแล้วนะคะ คือผมก็ซื้อไปแล้วแหละ ตอนนี้ก็ได้ชัวร์นะครับ เขาจะส่งมาเป็น key ให้นะครับ เป็น key ทุย เป็น key นะครับ ไข่นั่นไข่วะเนี่ย แล้วก็ไปตรงที่ Gmail นะครับ แต่จะเขียนอีเมล Gmail อะไรก็ได้นะครับ ตามสไตล์คุณนะครับ อ๋อ อันนี้คืออะไรวะ skin มันตั้ง skin ของไว้นะครับ แล้วก็ต้องไปดูที่นี่ครับ KeyTrue Shop อะไรนะอ๋อ KeyTrue Shop นะครับ เขาจะส่ง gift key Minecraft gift key โค้ดควยมาให้นะครับ นี่ครับ โค้ดควยนะครับ ใช้ไปแล้วครับผมใช้ไปแล้วนะครับ ก็เราต้องไปเข้าไปที่ Google แล้วกูจะเข้าอีกทำไมเขียนกับ minecraft.net นะครับอ้าวช้าช้า กูเขียน Minecraft ผิดอีกนี่ minecraft.net นะ นี่ผมก็ซื้อไว้แล้วแหละ ถ้า log out ก่อนนะฮะ log out แล้วค่อย log in ถ้าคุณไม่มีก็สมัครซะ นะครับ ไม่เจ็บคอไม่พูดเยอะ อีเมล เรียก password นะครับ password นี่กูก็4 5544 5544ไปเรื่อยๆ5544 5544 5544เหมือนกันทุกอันนะฮะ นะครับแล้วก็อันนี้เขาสมัครไปก็ต้องไปดูครับวิธีการใส่โค้ดอะไรพวกนี้ครับ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กด Favorite คอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ถ้าจะใช้ได้จริงพวกผมก็ทำมาแล้วครับร้าน KeyTrue นะครับอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กด Favorite และอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าคลิปนี้เหี้ยหรือเปล่านะครับได้ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับวู้